ตังถั่งเช่าหรือถั่งเช่า แปลเป็นไทยว่า ฤดูหนาวเป็นหนอน ฤดูร้อนเป็นหญ้า หรือที่เรียกกันว่าหญ้าหนอน ทั้งนี้เพราะว่ายาสมุนไพรชนิดนี้ประกอบด้วยสองส่วน คือส่วนที่เป็นตัวหนอน และส่วนเห็ดหรือเชื้อราขนาดใหญ่ สปอร์ของเห็ดดังกล่าวจะขึ้นจากหัวของตัวหนอน ซึ่งฝังตัวอยู่ใต้ดินในฤดูหนาว เมื่อหนอนตายในฤดูใบไม้ผลิ เห็ดก็จะงอกขึ้นโดยอาศัยดูดสารอาหารจากตัวหนอนมาใช้ สรรพคุณของตังถั่งเช่า สรรพคุณช่วยบำรุงสายตา ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อม ลดการตายของเซลล์สมอง มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ป้องกันการเกิดต้อกระจก ชะลอความเสื่อมของดวงตา และเสริมความแข็งแรงให้กับเส้นเลือดบริเวณดวงตา มีสรรพคุณช่วยลดความดัน ป้องกันต้อหิน การติดเชื้อไวรัสลงตา โรคลมชักในเด็ก และโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท ช่วยต้านการแข็งตัวของเลือด ต้านลิ่มเลือด บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เพิ่มภูมิต้านทานของโรค ทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ชรา และความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยในด้านอารมณ์ ช่วยระงับประสาท ทำให้จิตใจสงบ ลดอาการหงุดหงิดง่าย ช่วยเพิ่มความจำ สนับสนุนรายการโดย Enzboost มีส่วนผสมของตังถั่งเช่า สอบถามข้อมูลสุขภาพ โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก สาม สาม สอง สอง